อาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นคุณฟ้าบอกว่าเดี๋ยวถ้าสะดวกอาจจะเข้ามาด้วยนะครับแต่เดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนเลย
อ๋ออ๋ออ๋อครับอาจารย์
ครับ พอดีเห็นที่อาจารย์ดอสส่งมาชอบมากเลยเรื่องเพชรน้ำงามด้วยนะครับ ตอน
ครับ
ตอนนี้เอออาจารย์มองว่าสองสองกลุ่มเนี่ยเพชรน้ำงามกับทูตน้ำดีเนี่ย มีมุมที่เออเหมือนกันและต่างกันยังไงไหมครับหรือว่า
อ๋อครับจริงๆจริงๆเหมือนกันครับอาจารย์ เดิมเดิมทีก่อนหน้านี้ที่ผมเคยนำเรียนอาจารย์ไว้ว่า เราจะทำทูตน้ำดีอะเนาะ
ครับ
ทีนี้ ก็มีประเด็น นิดหนึ่งตรงที่คำว่าทูตนะฮะอาจารย์
อ๋อครับ
ก็ไม่อยากให้มันเกิดดราม่า
อ๋อครับครับ
ว่าพอใช้คำว่าทูตเนี่ยบางคำว่าทูตพอเราไปดูนิยามจริงๆแล้วอะ ถ้าคนคิดเยอะแล้วอยากให้มันเป็นดราม่าครับเขาก็จะบอกว่าไปอยู่ในคนขับรถเมล์อะ มันเหมาะสมไหม
อ๋อฮะฮะครับ
ก็เลยสวิตช์คำอาจารย์ก็เลยสวิตช์มาเป็นว่าทูตน้ำดีเนี่ย ไหนๆเนี่ยเราเราทำคำนี้ขึ้นมาแล้วเราอยากให้เป็นตัวกลางของการสื่อสารด้วยอะครับ
ครับ
ก็เลยสวิตช์มาเป็นระดับ หัวหน้างาน ระดับ supervisor ระดับ manager
ครับ
แทนครับอาจารย์ โดยโดยเริ่มต้นจากการที่เอาวิทยากรของ สาม เค
ครับ
Solution เนี่ยฮะอาจารย์เป็นทูตน้ำดีก่อนเลย
อ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับครับ
เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยผมผมติดผมเอาทูตน้ำดีผมติดที่หน้าอกผมเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ระดับผู้จัดการ
ครับ
officer อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับ
ก็กลายเป็นทูตน้ำดีแล้วก็ที่จะไปติด
อืม
หรือว่าจะคัดเลือก เอ่อกัปตันเมย์หรือ bus hostess ก็กลายเป็นเพชรน้ำงามครับอาจารย์
อ๋อครับดีเลยฮะ
ครับ จริงๆแล้ว concept เหมือนกันเลยฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่า เปลี่ยนบริบทนิดนึง
ครับ
แยกอาจจะแยกกันนิดนึงเพื่อเพื่อลดดราม่าเท่านั้นเองฮะอาจารย์
อืมอืม ตอนนี้พอดีผม
คิดคิดเผื่อ
ครับพอดีผมกำลัง
คิดเผื่อกัน
กำลังวางแผน ร่วมกับคุณฟ้ากับคุณกิ๊กอยู่นะครับ
ครับ
อ่า คุณฟ้าเข้ามาแล้วฮะฮะ ว่าเรากำลังจะทำเป็นหนึ่งร้อย leader ที่เราคุยกันไว้คราวที่แล้วนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราคุณฟ้าเข้ามาด้วยก็ได้ครับ ตอนนี้กำกำลังมอง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวฟังเงียบๆค่ะได้ค่ะ
อ๋อฮะฮะได้ครับ ตอนเนี้ยที่ที่เราคุยกันไว้คราวที่แล้วที่ว่าเราจะสร้างเป็นหนึ่งร้อย leader ขึ้นมานะครับ ตอนเนี้ยผมผมกำลังมองว่าเรามียี่สิบห้าอู่ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ที่ที่อาจารย์แนะนำคือเป็น Head of the Section แล้วก็อาจจะมีบางกลุ่มที่เป็น Ambassador ซึ่งผมมองว่าถ้าเรารวมเรื่องเพชรน้ำงามหรือว่าทุนน้ำดีไปด้วยเนี่ย เอ่ออาจารย์มองว่าจำนวนเนี่ยมันน่าจะประมาณใกล้ๆร้อยไหมครับหรือว่ายังไงเท่าที่ดู เพื่อตอนเนี้ยจะเลือกมาเพื่อที่ว่าเราจะได้หาคนที่ อันที่หนึ่งคือเป็นคนที่มี potential นะครับแล้วเขาเขาสามารถจะพัฒนาได้แล้วก็เป็นต้นแบบของผู้นำเราในอนาคต นะ
ครับ
แล้วอันนี้ผมว่ามันจะเป็นจุดโฟกัสที่ถ้าเกิดคนเหล่านี้พร้อมด้วยเนี่ยการพัฒนาเขามันจะเกิดความยั่งยืนขึ้นมาแล้วเขาก็จะเติบโตเป็นเป็น leader ที่ walk the talk ขึ้นมา แต่
ครับ
ผมมองตัวเลขคร่าวๆเนี่ยเหมือนกับ เรามี ยี่สิบห้า อู่เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมี ยี่สิบห้า เอ่อพี่ใหญ่ในอู่ที่เข้าใจเรื่อง ดี เอ็น เอ ตรงนี้
ครับ
แล้วตอนนี้มันควรจะมีเอ่อมือรองที่เป็น Ambassador ถ้าเป็นมือรองจากเขาเนี่ยมันควรจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งไหมครับหรือหนึ่งต่อสองอะไรยังไงที่
หนึ่งต่อสองได้ครับอาจารย์
หนึ่งต่อสองมันก็
จริงๆแล้วอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าคนได้นะฮะ
เจ็ดสิบห้าคนนะครับแต่อันนี้รวมเพชรน้ำงามและทูตน้ำดีไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าแยก
ครับ ใช่ใช่
อยู่ในกลุ่ม
รวมกัน ใช่ใช่
อ๋อ ครับ เพราะฉะนั้น
เพราะว่าอย่างชุดแรกถ้าถ้ายี่สิบห้าคนแรกเนี่ยก็ potential ที่ที่เราคัดเลือกมาเลยว่าโอเคอันนี้เข้าวิน
เข้าวินแน่นอน
เรา train เขาไม่ไม่หนักมากเขาก็ get แล้วก็เข้าใจแล้วก็สานต่อได้ในขณะเดียวกันเขาอาจจะหา
ครับ
buddy มาหนึ่งต่อสอง
ครับ
ซึ่งอาจจะต้องใส่ใส่ mindset ลงไปให้เขา
ครับ
เอ่อ follow up เขาอีกนิดหน่อย
ครับ
เขาก็จะได้กลุ่มที่เป็นทีมเวิร์กที่เป็นคู่ buddy แล้วอาจารย์
อ๋อฮะฮะเขาจะมีมือ
กลายเป็นกลายเป็นหนึ่งอู่เนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่งต่อสองคือสามคนนี้
อ๋อครับ
ที่เขาจะเขาเขาเขาจะมีเขาจะมีทีมเวิร์กของเขาเล็กๆแหละเป็นโมเดลที่จะขยายต่อแหละ
อ่า ครับ เพราะฉะนั้น
ผมมองว่า เจ็ดสิบห้าเนี่ย set up ได้
กำลังดีครับฮะฮะ แล้วถ้าถ้าในเนี้ยมันแล้วมันจะมีส่วนของ เพชรน้ำงามกับทูตน้ำดีไปประมาณเท่าไหร่อะครับที่อยู่ในกลุ่มเจ็ดสิบห้าคน
เพชรน้ำงามน่าจะน่าจะสองคนก็คือประมาณห้าสิบ
อ๋อฮะฮะ
พูดน้ำดีก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้า
อ๋อครับ
ครับ สเกลประมาณนี้ครับอาจารย์
ครับ
สำหรับตัวสตาร์ทอัพนะฮะ
ครับครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทั้งเพชรน้ำงามแล้วก็ทูตน้ำดีในในกลุ่มนี้เลยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญในการเป็นต้นแบบ ที่คนในอู่สามารถที่จะให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ดี เอ็น เอ ของเราผ่านผ่านเจ็ดสิบห้าคนนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
ครับเยี่ยมเลยครับแล้วที่ที่อาจารย์พูดถึงสามต่อก็คือ เราก็จะทำกับกลุ่มนี้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
จริงๆต้องต้องนำเรียนอาจารย์แบบนี้ว่าโครงการสามต่อเนี่ยตรวจสอบติดตามตอกย้ำเนี่ย
ครับ
มันเป็นโครงการที่งอกออกมาจากแคมป์สร้างความรู้สู่จิตสำนึกนะฮะ
ครับ
เพราะว่าคนที่เข้าแคมป์อ่ะขอผมขออนุญาตถอยหลังไปไกลนิดนึงอาจารย์เราจะ
ครับครับ
อาจารย์จะได้เข้าใจในสิ่งที่ผมทำเนาะก็คือว่า
ครับ
แคมป์เนี่ย เราเราตั้งคุณลักษณะของคนเข้าแคมป์คือคนที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว
อ๋อฮะฮะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ครับ
คนที่มาเข้าแคมป์คือคนเกิดอุบัติเหตุแล้วฮะอาจารย์
ครับ
เราเราอยู่กับเขายี่สิบเอ็ดชั่วโมงเรานวดจิตสำนึกเขาเราอะไรเขา
ครับ
ในขณะเดียวกันออกจากแคมป์ไปเขาจะต้องมีจิตสำนึกที่ดีขึ้น
ครับ
คำถามก็คือว่าแล้วเราชี้วัดยังไง หนึ่งในระหว่างทางของแคมป์สองวันหนึ่งคืนนะครับอาจารย์เราก็จะมีวิธีการที่จะสอบสวนอุบัติเหตุ
ครับ อืมครับ
สอนความรู้การการขับรถเชิงป้องกัน
ครับ
การใส่ mindset เข้าไป การขยายองค์กรว่าองค์กรให้ความสำคัญกับคุณยังไง
ครับ ครับ
นะครับ พอเขาออกจากแคมป์แล้วอะครับอาจารย์
ครับ
ผมก็มองว่า ผมต้องมีการ follow up เขา
ครับ
ก็เลยเกิดสามต่อขึ้นมา
ครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ทำเสริมให้
ครับ
ไอ้สามต่อเนี่ยคือตรวจสอบติดตามตอกย้ำเนี่ยเราจะต้องลงไปติดตามเขาว่า
ครับ
เฮ้ยเป้าหมายคือคุณต้องไม่เกิดอุบัติเหตุอีกนะ
ครับ
ค่า incentive ที่บริษัทกำหนดให้เนี่ยไทยสมายบัสกำหนดให้เนี่ยคุณต้องได้ครบนะเพราะมีค่า incentive ทั้งหมดเจ็ดข้อ
ครับ
คุณจะไม่ได้โดนตัดนี่นั่นโน่นจากอุบัติเหตุจากการถูกร้องเรียนจากรถไม่สะอาด จากอะไรต่อมีอะไรความเร็วสูงอะไรเงี้ยครับอาจารย์
ครับครับ
ทีนี้สามต่อเนี่ย พอไปทำปุ๊บเนื่องจากว่าทีมงานของผมมีแค่สิบห้าคนใน สาม เค นะฮะมีแค่สิบห้าคน
ครับ
แต่มีอู่ยี่สิบห้าอู่
ครับ
พนักงานที่เกิดอุบัติเหตุแล้วในปีหกหกมีเก้าร้อยยี่สิบคน
โอ้ฮะ
ทีมทีมผมตามไม่ทันอาจารย์
อ๋อฮะฮะ
<laughs> ก็เลยใช้กุศโลบายว่าในสามตอนนี้ต้องหาทูตน้ำดีและเพชรน้ำงามให้ได้
อ่าโอเค
โดยการโดยการเก็บข้อมูลเลยครับอาจารย์ว่าคนที่เข้าแคมป์มาแล้วเนี่ยออกจากแคมป์ไปแล้วอ่ะ
ครับ
เกิดอุบัติเหตุอีกไหม
อืมอืม
ได้ค่า incentive เต็มหรือไม่พฤติกรรมเปลี่ยนหรือเปล่า
ครับ
สามข้อนี้ครับปรากฏว่าเราไปเก็บข้อมูลมา ออกจากแคมป์มาสี่เดือนไม่เคยเกิดเหตุอีกเลย
อืมฮะฮะ
แล้วจากที่โดนตัดค่า incentive เรื่องการขับรถเร็วก็ดีการถูกร้องเรียนจากผู้โดยสารก็ดีหรือแม้การเกิดอุบัติเหตุอีกก็ไม่โดนตัดอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับครับ
ผมจะเอาคนกลุ่มนี้ เข้ามาก่อน
ครับ
ให้เป็นเพชรน้ำงามก่อน
อืม
เอามา training เลยฮะอาจารย์
ครับ
ทีนี้การที่ผมเชิญเข้ามาเนี่ยครับ ผมก็จะใช้ budget ของทาง สาม เค
ครับ
ให้เขา เพราะว่าวันที่เราเชิญด้วยหนังสือเนี่ยให้มา มาอบรมกับเราว่าเพชรน้ำงามมีหน้าที่อะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างให้กับเราหลังจากกลับไปที่อู่ครับ
ครับ
เขาไม่ได้ขับรถเขาเสียรายได้
อืม
บริษัท อ่า สาม เค เนี่ย support ตรงนี้ให้เลย
อ่าฮะ
ถือเป็น budget ในโปรเจกต์อาจารย์
ครับครับ
นะครับทีนี้พอไปโฟกัสที่ทูตน้ำดีหรือเพชรน้ำงามเนี่ย ก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วสามต่อคืออะไร
ครับ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเพชรน้ำงามหรือทูตน้ำดีเป็นส่วนหนึ่งของสามต่อ
อืมฮะฮะ
แต่สามต่อเกิดจากแคมป์
ครับ
เพื่อชี้วัดว่าอุบัติเหตุลดลงจริงๆทีนี้ตัวเพชรน้ำงามกับทูตน้ำดีเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือการที่ให้คนเหล่านี้ครับอาจารย์
ครับ
ไปเป็นกระบอกเสียงให้กับคนใน
อ่า ครับ
ว่าอันไหนถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้อง
ดีมากเลยครับ
ในขณะเดียวกันตัวเขาเองต้องประพฤติตัว ให้อยู่ในระบบระเบียบของบริษัทด้วยเช่นจากเดิมเคยดื่มน้ำกระท่อมเนี่ยเขาก็ไม่ดื่มละ
อืมครับครับ
นะฮะถ้าร่างกายรู้สึกไม่พร้อมเช่นเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรือความดันอย่างเงี้ยแล้วเขากินยาเข้าไปก่อนจะขึ้นขับรถเนี่ยเขาก็จะเลิกทำแล้วเขาก็จะไม่ทำเขาก็จะยอมพักเพราะเขาเริ่มเห็นโทษของอุบัติเหตุแล้วอาจารย์จากไหนจากแคมป์นี่แหละครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ อืมอืมเยี่ยมเลย
อันนี้คืออันนี้คือ แกนหลักของมันนะฮะอาจารย์นำเรียนแบบนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเป็นเอ่อกระบอกเสียงได้เต็มๆเลยเพราะเพราะเขา
ใช่
แรงตัวเองเป็น
เป็นสื่อแทนเราซึ่งถ้าผมต้องลงลงไปเองกับพนักงานทั้งหมด
ต้นแบบ ฮะ
ทำงานไม่ทันครับอาจารย์
ฮะฮะดีเลย
เลยต้องมีเครือข่าย
ครับ
ต้องต้องสร้างเครือข่าย
อ่ะ
<laughs> ลงไปประจำที่อู่โดยที่ผู้จัดการอู่ต้องทำไมด้วยฮะต้องรู้ด้วยนะ
เยี่ยม
อย่างอย่างเช่นผมเชิญเพชรน้ำงามมาที่โรงเรียนเนี่ยครับอาจารย์
ครับ ครับ
ผมทำหนังสือเชิญผู้จัดการอู่มาด้วย
อืมฮะ
ว่าผมเทรนนิ่งอะไรเขา
ครับ
เพชรน้ำงามมีหน้าที่อะไรผู้น้ำดีมีหน้าที่อะไร แล้วทำแล้วเขาจะได้อะไรด้วยนะฮะอาจารย์
ครับ อ๋อฮะฮะ
อ่า เพื่อให้เขามีขวัญและกำลังใจและเป็นแบบอย่างครับอาจารย์เป็นแบบอย่างให้กับบุคคลอื่นว่าอุ้ยฉันอยากเป็นเพชรน้ำงามจังเลยฉะนั้นคนคนที่คนที่เป็นเพชรน้ำงามเนี่ยเราจะมีเข็มกลัดตรงนี้ติดที่เสื้อให้เขา
ดี ครับครับ อ่าฮะเข็มเป็นเข็มสามารถเลย
เพื่อให้เขาถูกถามก่อนว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ ครับครับ
อ่าทีนี้ตัวตัวของเพชรน้ำงามเข็มกลัดจะเป็นแบบนี้ฮะอาจารย์
อ๋อฮะฮะ ครับ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเป็นของทูตน้ำดี สีทองทอง
อืมฮะฮะครับ
ครับ
เหมือนกับเป็นเป็นเสื้อสามารถเป็นเข็มกระหารเลยครับฮะฮะ
เป็นเข็มกลัดก่อนใช่ครับใช่ครับ
ครับครับ แล้วแล้วผมถามอีกนิดนึงว่า เอ่อถ้าอย่างนั้นในมุมของคนเหล่านี้เราสามารถจะทำเป็น เรื่องราวของเขาที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็เป็นต้นแบบยังไง สื่อสารออกไปได้ด้วยถูกไหมครับอย่างนี้
before after before after นะครับอาจารย์คือข้อมูลของเขาก่อนหน้านี้ถอยหลังไปหกเดือนก่อนเข้าแคมป์เกิดอุบัติเหตุอะไรบ้าง
ฮะฮะ ครับ อ่าฮะฮะ
มีพฤติกรรมอย่างไร
ครับ
โดนตัดค่า incentive เท่าไหร่ตั้งหนี้กับบริษัทเท่าไหร่
อืม ครับครับ
อ่า พอหลังจากเข้าแคมป์แล้วกลายเป็นเพชรน้ำงามเนี่ยเราจะเช็คเลยครับว่าถัดไปสี่เดือนถัดไปสามเดือนถัดไปห้าเดือนหกเดือนเกิดอุบัติเหตุไหมไม่เกิด
อ่าอ่า ครับ
เข้า incentive ได้ครบมีรายได้เท่าไหร่
ครับ
ชีวิตเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนเพราะอะไรฮะเพราะรายได้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหนี้ลดลงและหนี้ไม่เกิดเพิ่ม
อืม อ่าฮะ
ชีวิตก็จะดี
ครับ อืมอืมอันอันนี้ก็จะมีข้อมูลจริงที่มาประกอบว่าเขาเป็น
จริงครับจริง
เป็นตัวจริงจริง
จริงแท้เลยครับอาจารย์ไม่ไม่เมคเลยฮะ
ๆอ่าฮะฮะเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับ
ผมเก็บไว้ที่โรงเรียนนี่แหละครับ
<laughs> อันนี้เห็นภาพเลยโอเคอันอันนี้ผมว่าเป็นเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยแล้วก็ผมว่าคนเหล่านี้น่าจะเป็นคนที่ถ้าเกิดเราช่วยส่งเสริมช่วยเพาะบ่ม ให้เติบโตก็จะทำให้เกิดการขยายขยายกลุ่มนี้ได้ได้ใหญ่โตขึ้น
ใช่ครับอาจารย์
ครับ
ทีนี้มันจะมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งครับอาจารย์ครับ
ครับ
นำเรียนแบบนี้ว่ากลุ่มคนที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้จะไม่ได้เข้าแคมป์อยู่แล้วอาจารย์
ครับ
เราจะทำยังไงให้คนกลุ่มนี้เป็นเชิงป้องกันว่าจะไม่เกิดเหตุอีก ไม่จะไม่เกิดเหตุเพราะคนกลุ่มนี้ยังไม่เคยเกิด
ครับ อ๋อฮะ
ส่วนไอ้คนเคยเกิดแล้วเราแก้ไขถูกไหมฮะ
ครับครับ
จะทำยังไงให้เขาไม่เกิดอีก แต่คนกลุ่มนี้ยังไม่เคยเกิดจะทำยังไงให้เขาไม่เกิด ฉะนั้นเขาจะต้องหันมามองว่าเพชรน้ำงามคืออะไรแล้วฉันอยากเป็นเพชรน้ำงามจังเลยเพราะฉันรู้สึกว่าการเป็นเพชรน้ำงามเนี่ยฉันได้เชิดชูเกียรติ
ครับ
ฉันมีตัวตนฉันฉันกลายเป็นพนักงานดีเด่นของบริษัทหรือฉันได้ วุฒิวุฒิบัตร ของจากโรงเรียน
ครับ
โดยผอ.ที่มอบให้ด้วยเข้าเกณฑ์ของความเป็นเพชรน้ำงาม
อืม ครับครับ
คือคือผมอยากจะทำให้ไอ้เข็มขัดเนี่ยมันมีมูลค่าขึ้นนะอาจารย์
จริงฮะดีฮะดี
ก็เลยก็เลยต้องทำก้อนนี้ขึ้นมาให้เป็นโมเดลก่อน แล้วให้เกิดคำถามว่าไอ้เข็มนี่คืออะไรเพชรน้ำงามคืออะไรมันก็จะกลายเป็นไวรัลครับอาจารย์
ครับ ดีฮะดีฮะ
อันนี้ไม่ไม่รวมถึงเรื่องของการทำสื่อที่เป็นสื่อออนไลน์นะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำทำสื่อโปรโมทภายใต้ พี ดี พี เอ ด้วย
ครับ
คือเขายินยอมอาจารย์
ได้ครับ
นั่นแหละครับ ทำไปถึงกลุ่มคนที่ยังไม่เกิดเหตุแล้วไม่อยากจะเกิดเหตุอีกทุกกรณีอ่า
อ่า
อย่างเงี้ย อย่างน้อยๆผมคิดว่า อุบัติเหตุอาจจะไม่ได้ศูนย์ซะทีเดียวแต่มันต้องลดลงอาจารย์ครับต้องลดลดลงอย่างน้อย
ครับครับและ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องลดนะ
แต่อันนี้ดีฮะแล้วก็ผมว่าเป็นเป็นส่วนที่เอ่อสื่อสารแล้วก็มีข้อมูลข้อเท็จจริงที่เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงด้วย ผมว่าเนี้ยเรา
ใช่ครับ
สื่อแล้วจะมีพลังมากเลย ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เห็นภาพชัดเลยครับ
ทีนี้ผมก็จะมีพระเอก เอ็ม วี แล้วอาจารย์
<laughs> พระเอกเต็มเต็มเลย ฮะ
เลยฮะก็แล้วแต่จะทำเวอร์ชันไหนออกมาฮะอาจารย์
ฮะ ครับ อย่างนี้
แล้วเนื่องจากว่าพวกเขาเองกลายเป็นโจรกลับใจครับ
อ่าฮะฮะ
มันก็จะเข้าถึงพวกเขาได้มากกว่าที่เราพยายามจะบอกว่าเฮ้ยคุณควรจะทำดีสิ
ครับ
แต่กลายเป็นคนเคยทำพลาดมาทำดีแทนแล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับพวกเขาผมว่าอันเนี้ยมันลดช่องว่างได้เยอะ
อ่า ครับ
เพราะเขาคืออาชีพเดียวกันคือคนในทำงานเหมือนกันนะครับอาจารย์
ครับครับอันนี้ก็
เอาเอาน้ำดีไปกลบน้ำเสีย
ฮะ ดีเลยครับคำพูดนี้
เพราะที่ผ่านมาพอเราพยายามจะทำเอาน้ำใหม่มากลบน้ำเก่าอาจารย์มันยากเหลือเกินมันหาไม่ทัน
<laughs> ครับ
เลยต้องสร้างน้ำดีกลบน้ำเสียแทน
แล้วอย่างคนที่ที่เป็นกลับใจเนี่ย เขามีแรงดึงดูดให้คนดีๆกลับเข้ากลับเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้นไหมครับหรือคนใหม่ๆที่เขาเห็นภาพว่าเอ๊ะ มันมันเป็นแรงดึงดูดใหม่ที่เกิด ตรงนี้เราเคยทำสถิติอะไรไหม
คือเนื่องจากว่ามันเพิ่งเริ่มครับอาจารย์
อ๋อฮะฮะ
ผมเพิ่งได้เพชรน้ำงามมาแล้วก็ผมจะมีการเชิญเข้ามาเนี่ยในชุดแรกเนี่ยวันที่เก้านี้แต่ผมคิดว่าที่เราทำสตอรี่ไว้ทั้งหมดนะครับอาจารย์
ครับ
มันจะต้องมันจะต้องมีมีมีอ่าเขาเรียกว่ามีอิทธิพลมากพอที่จะทำให้คนหันมาสนใจหรือสงสัยก่อนเริ่มจากการสงสัยก่อนว่าเพชรน้ำงามคืออะไรเฮ้ยไปมึงไปทำมาแล้ว
ครับครับ
ได้อะไรวะ
อ่าฮะฮะดีครับ
ไอ้คนเหล่านี้เขาก็จะบอกเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้มันดีนะโอ้โหมันดีมากเลย
ครับ
ไม่เคยรู้เรื่องแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โหโรงเรียน ให้การสนับสนุนเต็มที่มีกำลังใจทำความดีขึ้นเยอะอะไรแบบให้มันเกิดเกิดเกิดคำพูดแบบนี้ออกมาก่อนครับ
ครับครับ
นี่คือความตั้งใจ
ดีครับ เพราะผมว่ายิ่งยิ่งคุณฟ้าเข้ามาช่วยในมุมของเรื่องการโปรโมทเรื่อง branding อะไรข้างนอกด้วยเนี่ยแล้วเรามีพระเอกนางเอกตัวจริงเยอะเลยเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราจะมีหนังละครที่เรื่องเด็ดๆเยอะเลยฮะ
ใช่ครับจริงๆผมคือคือการที่เขาได้เพชรน้ำงามผมต้องเขาต้องมา training กับผมวันหนึ่ง
อืมฮะฮะ
บังคับ train ซึ่งในหนึ่งวันเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับอาจารย์เราเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยนะ
ครับครับ
ให้ค่าเสียเวลาเขาด้วยชดเชยกับที่เขาไม่ได้ขับรถหาอาจารย์ชดเชยค่าแรงเขาในวันนั้น
ครับ
แล้วในเนื้อหาหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นคือ core value คือ smile
ดีครับดี
ที่เขาต้องรู้
ครับ
เพราะว่าอันนี้ผมมองว่าคำว่าคำว่า smile ของ ของของของ ที เอสบี
ที่เราคุยกันมาฮะฮะ
อ่ะ ใช่ยังยังไม่ได้ถูกขยี้หรือถูกขยายสักเท่าไหร่
ครับ
แต่ทางทางผมก็มองว่ามันก็สำคัญก็จะใส่ข้อมูลตรงนี้ไปให้กับเพชรน้ำงามด้วยครับ
ดีครับดีครับเดี๋ยวเรามาช่วยกันขยี้ให้มันเข้าไปในสายเลือดเลย ฮะ
ครับอาจารย์เพราะว่าเขามากับเราแล้ววันหนึ่งเขาต้องได้อะไร
ฮะ ดีครับดี
เพราะว่าจะได้จะได้ไปทำสามต่อได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีเลยดีเลยครับ ก็งั้นนี้
อาจจะดูพันกันยุ่งๆหน่อยนะอาจารย์นะ
ได้ได้ครับผมว่าเห็นภาพชัดดีครับแล้วก็ผมว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ ได้เห็น มุมของคนที่เขาเรียกอะไรเป็นตัวจริง แล้วเป็นคนที่มีพลังในการจะไปสื่อสารต่อ แล้วก็ถ้าเกิดเราได้
ครับ
ทำเรื่องราวเขาแล้วเขามีความภาคภูมิใจด้วยว่าเรื่องราวเขาได้ถูก ขยายวงนะครับแล้วก็เขามีความพร้อมในการเป็นพระเอกนางเอกตัวจริงด้วยโอ้โหอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่าอันเนี้ย
ครับ
แล้วยิ่งมีเรามี fact ด้วยว่าเฮ้ย ชีวิตดีขึ้นนะอุบัติเหตุน้อยลงนะอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่ อยากอยากให้มันเป็นการเล่าขานพวกนี้ออกมา และยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวจริงใน
ครับ
field ด้วยเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันจะมันจะมันจะแรงนะครับ
ผมมองไปถึงถึงตรงนี้เลยครับอาจารย์เนื่องจากว่าโปรเจกต์ที่ผมทำกับไทยสมายบัส สิบสิบโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นการทำภายใต้ เอ็ม โอ ยู
อ๋อฮะฮะ
ณวันนั้นเนี่ยก็จะมีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเข้ามาเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อฮะฮะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนเหล่านี้ที่เป็นเพชรน้ำงามหมายความว่าเขาขับรถดีเขาประพฤติตัวดีแปลว่าเขาเป็นเป็นคนมีฝีมือในอาชีพของเขา
ครับครับ
ผมอาจจะทำเวทีขึ้นมาแล้วก็ให้คนเหล่านี้ได้รับวุฒิบัตรหรืออะไรจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็ทำภาพข่าวออกไป
ครับ
มันก็เป็น portfolio เขาแหละเขาอาจจะใช้หรือใช้หรือรู้จักไม่รู้จักก็ตามแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะภาคภูมิใจเหมือนที่บริษัท ไทยสมาย พอหมดปีก็มีพนักงานดีเด่นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับครับ
อันนี้จะเป็นฝั่งที่โรงเรียนจะ support ให้เขารู้สึกว่าเขามีตัวตนเขามีคุณค่าแท้ในตัวเองจริงๆแล้วแล้วภูมิใจกับอาชีพนี้จริงๆนะ
และอันนี้ แล้วจริงๆอันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรา เราสามารถจะทำให้เกิด ธุรกิจในในมุมใหม่ที่สร้างคนดีในสังคมได้ด้วยใช่ไหมครับ เพราะอันนี้พอเรา
ใช่อาจารย์
ในใน
อันนี้มันเป็นความความความฝันเป็น passion ผมนะผมไม่รู้ว่าผมจะมีพลังมากพอที่จะดันไปถึงตรงนั้นหรือเปล่ากับจุดนี้นะฮะ
ครับครับแต่ผมมอง
นี่แอบคิดเผื่อ
คือผมมองว่าในในในมุมที่ที่เรากำลังคุยกันเนี่ยมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเราใช้มุมดีๆตรงเนี้ยไปผลักดันให้คนภายในใช่ไหมครับแต่อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
ทำยังไงที่เราจะช่วยอันเนี้ยสร้างสังคมรอบๆเรา ที่ทำให้เขาเห็น เขาเห็นว่าโอ้ยตัวเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการทำความดี และยิ่ง
ครับครับ
คนที่มาเกี่ยวข้องเหมือนกับที่เราคุยกันคราวที่แล้วฮะว่าไม่ใช่แค่ ตัวรถบัสของเราแต่ว่าคนขับคนอื่นสามารถที่จะมาร่วมวงโคจรตรงนี้ได้ ตอนนี้ผม
ครับอาจารย์
มันมีทั้งการการช่วยเรื่องอื่นแล้วก็การช่วยเรื่องการสร้างคนดีในสังคมเนี่ยผมว่าเนี้ยน่าจะเป็นบริบทของการสร้าง อี เอส จี จริงๆเลย ที่เป็นแท้ของเรากับสังคมเนี้ยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เราต้นแบบอยู่แล้วแล้วคนเหล่านี้ก็อาจจะเป็นคนที่เป็นราชทูตเป็นหรือเป็นต้นแบบเอาเทปวิดีโอของเขาไปแชร์กับสังคมที่อยู่รอบข้างว่าเอ้ย
ครับ
มันทำความดีแบบนี้ได้ด้วยนะอะไรเงี้ยตัวจริงก็มีเรื่องราวก็มี
ครับ
ผมว่านี้มัน
ครับ
มันสร้างเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเรื่องราวต่างๆได้ดีเลย ได้เลยครับ
มันจะกลายเป็นตำนานอาจารย์
<laughs> ดีเลยครับ ขอบคุณมากเลยวันนี้คงไม่กวนเวลามากนักอะครับแต่ว่าอยากอยากเห็นภาพตรงนี้ตรงๆแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมคุยกับคุณฟ้าเพิ่มเติมว่ากระบวนการเนี้ยเราจะมาช่วยเสริมกับดรดอสยังไงเพราะดรดอสทำมาแล้วตอนนี้ทำยังไงที่เราจะ เขาเรียกเสริมพลังกันแล้วก็สร้างกลุ่มเนี้ยให้กลายเป็นเนื้อแท้จริงๆนะครับ
ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะ
ครับ
<laughs>
คะ
ครับขอบคุณนะครับคุณฟาง
กำลังจะไปประชุมอีกที่กับพี่กิ๊กค่ะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ เมื่อกี้ผมขออนุญาตอัดไว้นิดนึงเผื่อเดี๋ยวทีมอาจารย์จะได้มาดูด้วยจะได้เข้าใจด้วยฮะฮะ
อ๋อ
ครับ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ